ทศชาติชาดก เรื่อง พระมหาชนก ผู้ยิ่งด้วยวิริยะบารมี ตอนที่ สิบสาม จากตอนที่แล้ว พระโพธิสัตว์ได้ทรงแสดงพระอัจฉริยภาพ ทั้งกำลังกายและกำลังสติปัญญาให้เป็นที่ปรากฏ ด้วยการทรงยกสหัสถามัทธนูนั้น ขึ้นอย่างง่ายดายเป็นอัศจรรย์ ต่อมาก็ทรงสามารถไขปริศนาแห่งขุมทรัพย์ และนำขุมทรัพย์ทั้งสิบหกแห่ง คือขุมทรัพย์ที่ดวงอาทิตย์ขึ้น ขุมทรัพย์ที่ดวงอาทิตย์ตก ดวงอาทิตย์นั้นทรงหมายเอาพระปัจเจกพุทธเจ้า โดยทรงให้ขุดตรงที่พระราชาประทับยืนต้อนรับพระปัจเจกพุทธเจ้า และสถานที่ประทับยืนทรง ก็ได้นำขุมทรัพย์นั้นออกมาได้ จนมาถึงปริศนาข้อสุดท้ายคือ ขุมทรัพย์ที่ยอดไม้ หมายถึงขุมทรัพย์ภายในเงาไม้รังต้นใหญ่ มีปริมณฑลเท่ากับเงาตะวันในเวลาเที่ยงวัน ภายในพระราชอุทยาน เหล่าราชบุรุษได้ไปขุดขุมทรัพย์ตามคำเฉลยของพระราชา ก็พบขุมทรัพย์ตามที่ตรัสบอกทุกประการ เมื่อพระมหาชนกสามารถเปิดเผยปริศนาขุมทรัพย์ทั้งสิบหกแห่งได้แล้ว ได้ตรัสถามว่า ยังมีปัญหาอื่นอีกไหม เหล่าอำมาตย์ก็กราบทูลว่า ไม่มีแล้วพระเจ้าค่ะ มหาชน เมื่อเห็นอานุภาพของพระราชาองค์ใหม่ ที่สามารถทำให้พระราชธิดาศรีวลีทรงพอพระทัย สามารถยกสหัสถามัทธนูได้อย่างง่ายดาย และเปิดเผยขุมทรัพย์ทั้งสิบหกได้หมด ต่างก็ร่าเริงยินดี แซ่ซ้องสาธุการว่า น่าอัศจรรย์จริงหนอ พระราชาองค์นี้นะเป็นบัณฑิตผู้ประเสริฐโดยแท้ หลังจากนั้น พระมหาชนก ก็ได้ขึ้นครองราชย์อย่างเป็นทางการ และก็ได้ทรงแต่งตั้งเจ้าหญิงศรีวลี เป็นพระมเหสี ปกครองแผ่นดินโดยธรรมสืบมา พระมหาชนก เมื่อได้ครองราชย์แล้ว ก็มิได้ทรงประมาทในชีวิต ทรงคำนึงว่า สมบัติที่เราได้มานี้ เพราะอานุภาพแห่งบุญ ที่เราได้เคยทำเอาไว้ในปางก่อน เราไม่ควรประมาทในสมบัติเหล่านี้ เพราะสมบัติ เป็นของกลางของโลก ใครมีบุญก็ได้ครอบครอง ถ้าหมดบุญ ก็ต้องกลายเป็นของคนอื่นไป ก็ทรงมีดำริที่จะเริ่มบริจาคทาน เป็นการเพิ่มเติมมหาทานบารมี โดยทรงโปรดให้สร้างศาลาโรงทานหกแห่ง คือท่ามกลางพระนครหนึ่งแห่ง ที่ประตูพระนครทั้งสี่ทิศ ทิศละแห่ง และที่ประตูพระราชนิเวศอีกหนึ่งแห่ง โปรดให้เริ่มตั้งทานวัตรเป็นประจำ ไม่ให้ขาดแม้แต่เพียงวันเดียว จากนั้น ด้วยความที่พระองค์ทรงเป็นลูกยอดกตัญญู ทรงโปรดให้อัญเชิญพระมารดา และพราหมณ์มาจากกาลจำปากะนคร ทรงทำพิธีต้อนรับ ด้วยสักการะอย่างสมพระเกียรติ ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา พระราชาก็ทรงเคร่งครัด ในการฝึกฝนพระองค์เอง ให้เป็นผู้มีศรัทธา ในการสมาทานอุโบสถศีล ทุกวันอุโบสถ ทั้งเจ็ดค่ำ แปดค่ำ สิบสี่ค่ำ และสิบห้าค่ำ ทรงบำเพ็ญพระจริยาวัตร ด้วยพระเมตตา ต่อไพร่ฟ้าประชาราษฎร์ของพระองค์เป็นปกติ ทรงปกครองบ้านเมืองด้วยทศพิธราชธรรม ทำให้พระเกียรติคุณของพระองค์ ทรงขจรขจายไปทั่วแว่นแคว้นวิเทหรัฐ การเป็นพระราชา ผู้ทรงทศพิธราชธรรม มีอานุภาพแผ่ไปทั่วชมพูทวีป และเป็นที่รักของเหล่าประสบกนิกรทั่วล่า มิใช่ว่าจะได้มาโดยบังเอิญ แต่ได้มาเพราะบุญเก่าในอดีต และการทำความดีในปัจจุบัน ดังที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลผู้ประกอบด้วยศรัทธา ถึงพร้อมด้วยศีล เพียบพร้อมด้วยยศและโภคะ เมื่อไปสู่สถานที่ใดๆย่อมได้รับการบูชาในสถานที่นั้นๆคนมีศีลมีธรรมอยู่ที่ไหน ใครๆก็รัก เพราะได้นำความสุขความเจริญ มาให้สถานที่แห่งนั้น หรือที่คนทั่วไปเรียกว่า เป็นบุคคลนำโชค ทำให้ได้รับการต้อนรับ และความเคารพนอบน้อมเป็นอย่างดี แม้เทวดา ก็ลงปกปักรักษา ใครได้เข้าใกล้คบหา ก็เย็นอกเย็นใจ มีชีวิตที่เจริญขึ้น ด้วยอำนาจแห่งศีลธรรมของบุคคลนั้น ด้วยความที่พระองค์ทรงเป็นธรรมิกะมหาราช ทรงเป็นบัณฑิตผู้เฉลียวฉลาด ทำให้ชาวเมืองทั้งใกล้และไกล ประสงค์อยากจะเข้าเฝ้า และได้เห็นบุญญลักษณะของพระองค์อย่างใกล้ชิด จึงพร้อมใจกัน นำเครื่องราชบรรณาการ มาถวายเป็นประจำมิได้ขาด ผู้ปกครองหัวเมืองต่างๆได้นำมหรสพขนาดใหญ่ มาแสดงในพระนคร นำเครื่องลาดที่วิจิตรงดงาม และมีราคาแพง มาปูลาดในพระราชนิเวศ ช่วยกันห้อยพวงของหอม พวงดอกไม้เป็นต้น ทำเครื่องอุปกรณ์ดอกไม้ เครื่องอบธูป และเครื่องหอมมาถวาย เพื่อเป็นเครื่องราชบรรณาการเป็นประจำ พระมหาชนกโพธิสัตว์ ได้ทรงครองราชย์ด้วยทศพิธราชธรรมเรื่อยมา จนกระทั่งวันหนึ่ง พระองค์ได้เสด็จประทับบนพระราชอาสน์ ภายใต้มหาเศวตฉัตร ทอดพระเนตรพระราชสมบัติอันสิริวิลาสยิ่งใหญ่ เพียงดังสิริสมบัติของท้าวสักกะเทวราช ก็ทรงคำนึงถึงความพยายาม ที่พระองค์ได้ทรงทำในมหาสมุทร เมื่อทรงระลึกนึกถึงความพยายามเช่นนั้นแล้ว จึงดำริอย่างแยบคายว่า ขึ้นชื่อว่าความเพียร ควรทำโดยแท้ ถ้าเราไม่ได้ทำความเพียรในมหาสมุทร เราก็จะไม่ได้สมบัติใหญ่ถึงเพียงนี้ เมื่อทรงคำนึงถึงความเพียรนั้น ก็เกิดพระปีติโสมนัส ทรงเปล่งอุทานว่า บุรุษผู้เป็นบัณฑิต พึงหวังเข้าไว้ ไม่พึงเบื่อหน่าย เราเห็นว่าการที่เราได้เป็นพระราชาสมปรารถนานั้น ก็เพราะความเพียรพยายามอย่างเดียวเท่านั้น บุรุษผู้เป็นบัณฑิตพึงหวังเข้าไว้ ไม่พึงเบื่อหน่าย เราเห็นตัวเราขึ้นจากน้ำเข้าถึงฝั่งได้ เพราะความเพียรพยายามโดยแท้ นรชนผู้มีปัญญา แม้ประสบทุกข์แล้ว ก็ไม่พึงตัดความหวังที่จะเข้าถึงความสุข จริงอยู่ คนเป็นอันมาก เมื่อประสบทุกข์ ก็ทำสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ เมื่อได้รับความสุข จึงค่อยทำสิ่งที่มีประโยชน์ คนเหล่านั้น ไม่ตระหนักถึงประโยชน์ จึงเข้าถึงความตาย สิ่งที่มิได้คิดไว้ อาจเกิดขึ้นก็ได้ ส่วนสิ่งที่ได้คิดไว้ อาจไม่เกิดขึ้นก็ได้ โภคทรัพย์ทั้งหลายของหญิงและชาย มิได้สำเร็จด้วยเหตุเพียงความคิดเท่านั้น แต่สำเร็จได้ด้วยความเพียรพยายาม ตั้งแต่นั้นมา พระโพธิสัตว์ก็ทรงบำเพ็ญทศพิธราชธรรมได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์ ทรงถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย และทำการสงเคราะห์ประสบกนิกรที่ตกทุกข์ได้ยาก ทำให้กรุงมิถิลานคร เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งและมั่นคง เรื่องของพระมหาชนกยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ เพราะยังมีเหตุการณ์สำคัญที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ แต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป